God eftermiddag, jag sitter var hemma från jobbet. Jag är jättetrött. <laughs> På imorgon ska jag jobba. สวัสดีทุกคนนะคะนี่ตั้งฟังตั้งได้หรือเปล่าไม่รู้เออมันไม่ตั้งไม่ได้ ขาขาไปหายายแล้ว ขาขาขามันโก่ง เอาเดี๋ยวล้มนะ อย่าล้มนะ สวัสดีทุกคนมันตั้งได้ ตั้งไม่ได้ จะล้มอย่างเดียวเลย เดี๋ยวแป๊บนึง มันเปิด สวัสดีทุกคนนะคะอ๋อเหนื่อยเหนื่อย เพิ่งถึงบ้านเหนื่อย มากเลย ตั้งตรงนี้ก่อน เอ้ากล้องหมุนละงานนี้ กล้องไม่ให้ความร่วมมือ <laughs> สวัสดีทุกคนเอียงแล้วเนี่ย เออกล้องไม่ให้ความร่วมมือ อืม แตกจ้าเลย สวัสดีทุกคน เพิ่งถึงบ้านนะเนี่ย ทักทายตอนตอนเย็นตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงเย็นเย็นห้าโมงเย็นนะคะ อืม เหนื่อย เหนื่อยมากเลย เพิ่งถึงบ้าน God eftermiddag. ที่กดอยู่ไหนนะ God eftermiddag allihopa. God eftermiddag. เหนื่อย God eftermiddag allihopa. สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ผมเพิ่งถึงบ้านแต่จ้าเลย น่าจะอ่านหนังสือพิมพ์สักหน่อย สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา อันนี้ลูกลูกนะคะ เป็นเวลา จะห้าโมงเย็นแล้วเนาะ วันนี้ก็บอกว่า ตอนนี้สิบสามนะคะ มีฝนตก เห็นไหมคะ อืมลูกเลย สวัสดีทุกคนนะคะโอ้แดดจ้าเลย ข้างหลังแดดจ้า โทรศัพท์ไม่ให้ความร่วมมือ หนูพูดถึงบ้านนะคะ Jag är hemma nyss uh, from jobbet. หนูจะพูดภาษาไทยและภาษาที่นี่สองภาษานะคะเออ หนูเพิ่งถึงบ้านเนาะเหนื่อยมากเลย วันนี้ไม่รู้จะกินอะไร เหนื่อย ทักทายตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ประมาณห้าโมงกว่า อืม สวัสดีตอนเย็นนะคะ สวัสดีห้าคนค่ะ Vill bara hälsa på. สวัสดีนะ สวัสดีทุกคน แดด ย้ายโซฟามาฝั่งนี้แล้วฝั่งโน้นมันมืดเกิน หน้าร้อนมันจะ ทางนี้จะสว่างหน่อยนะคะ อืม แป๊บนึงนะ มันร้อนนะ หิวข้าวจังเลย ไม่รู้จะกินอะไรวันนี้ เหนื่อย ทำงานทั้งวันเหนื่อย Trött. Jag jobbar hela dagen, hela dagen. Ska titta på YouTube. ฟัง เหนื่อยมากเลยเมียนทักทายกันได้นะคะ สวัสดีทุกคน เย็นแล้ว ถึงบ้านแล้ว เหนื่อยวันนี้เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอืมอืมอืมอ๋อ Jag är så trött. Jag jobbar hela dagen. เหนื่อยนี่เดินขากระเพกกระเพกเหนื่อย ห้องนอนของคนจนจน Min sovrum. Stökigt. Ja, stökigt. Mm. Alexander sovrum. Min, min son sovrum. Han tycker om dem. สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเย็น แต่ก่อนมีโซฟาฝั่งนู้นใช่ไหมหนูย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ นั่ง นั่งใกล้ๆ ใกล้ๆนะคะ ฝั่ง ที่เตะ ย้ายมาฝั่งนี้เพราะมันสว่างดี อืม Hej allihopa. Hej. Mm. Någon är trött. Oj. Ja, jag är jättetrött. คือ คือ เขาไม่ให้เลยได้ ได้จ้าคุณได้ God eftermiddag allihopa. Eftermiddag. สวัสดีตอนเย็นนะคะ ทักทายได้นะคะ ถึงบ้านแล้ว วันนี้ไม่รู้อยากกินอะไร อืม ยังไม่ได้ทำกับข้าวเลย ตอนนี้ห้าโมงกว่า ห้าโมงกว่าแล้ว หิวข้าว หิวข้าวแต่ยังไม่รู้ว่าอยากกินอะไร ทักทายตอนเย็นนะคะ Bara jobba jag. Mm. Jobba, eh, jobba några timmar på, på lördag. Och sen, sen söndag öppnar vi och sen stäng, stänger vi tre veckor. หนูจะหยุดพักหน้าร้อนสามอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้คืออาทิตย์สุดท้ายที่หนูทำ แล้วหลังจากนั้นหนูก็จะหยุดพักสามอาทิตย์ อืม ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยตอนนี้ ยังไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนเลย กำลังดูข่าวอยู่ Jag vet inte vad jag vill ha för mat. Jag orkar inte laga mat idag. Mm. Mm. วรวินเฮลซะ ทักทายตอนเย็นนะคะ วันนี้ วันนี้ไม่ออกนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ทำงาน จะเริ่มสายหน่อย แล้วก็เลิกเย็นหน่อย ทำงาน ทำงานวันเสาร์ วันเสาร์อาทิตย์ งานหลวงจะได้ ถ้าวันเสาร์นี่จะได้สองเท่า สองเท่าบ้านเราก็สี่เท่า คิดว่านะ ของบ้านเรานะ ที่นี่จะได้สองเท่า ถ้าเพิ่งพูดถึงบ้านเรามันก็ได้เยอะนะ แต่ที่นี่ก็ได้หลายพัน เหนื่อยตื่นแต่ตีห้า เดี๋ยวบอกคณะ klockan fem idag klockan fem อ๋อ bara idag klockan mm, det är inte bra. Det är solen. Det är solen på andra sidan. Solen skiner. Sitter nära fönster. Och fönster här. Och balkong. หนูเปลี่ยนที่นะคะ เปลี่ยนโซฟาจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเป็นแบบนั้น ตอนนั้นหนูนั่งทางนู้นใช่ไหม แล้วก็หนูก็จะเปลี่ยนมาทางนี้ ห้องมันแคบหนูก็เลยเปลี่ยนมานั่งอีกฝั่งนี้ Jag byta sidan bara. Orkar inte. สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่า ห้าโมงหกนาที ที่นี่นะคะ แล้วก็ สิบสาม อุณหภูมินะคะ อยู่ที่ สิบสาม ตอนนี้ ที่สวีเดนนะคะ ให้ดูอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสาม นะ เห็นไหม ห้าโมงเจ็ดนาทีแล้วตอนนี้ อืม ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไร อยากกินเบียร์นะ แต่ต้องทำงาน Vill dricka men det går inte. Jag måste jobba imorgon. På riktigt. Tråkigt. ทักทายตอนเย็นนะคะ มีอะไรถามได้นะคะ Vill bara hälsa på. God eftermiddag allihopa. Jag är trött. Jobbar hela dagen idag. Imorgon också. มีอะไรถามได้นะคะ อยากคุยอยากคุยกับหนูหรือว่าฝากข้อความนะคะ ไปที่ Facebook นะคะ เพราะที่นี่หนูตอบไม่ได้ Har någonting fråga vill prata, skriva på Facebook istället för eh, eh, för YouTube. Jag kan inte svara här. Mm. Ska ladda mina. วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรอยู่คนเดียวแล้ว ไม่รู้อยากกินอะไรขี้เกียจทำกับข้าว ใช่ แดดจ้ามากเลยทุกคนแดด มีทุก สูลัน แดดเหมือนตอนเที่ยงบ้านเราอ่ะ อืม ทักทายตอนเย็นนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรวันนี้ เดินอีกแล้ว อืม ไม่รู้อยากกินอะไรเลย สวัสดีทุกคน กับข้าวตู้เย็น ของเต็มเลย เป็นคนไม่ชอบทาสีเล็บนะ มีแต่สีเล็บ สีเล็บข้างบนด้วยก็สีเล็บ แต่นอกแล้วเนี่ย โอ้มันมวนอะ måla naglarna Jag tycker inte om måla naglarna. <laughs> สีเล็บ วันนี้จะกินแบบนี้ กินแบบนี้คิดว่านะ Grilla spett อยากกินอย่างเงี้ย ย่าง จะย่างกินใน เขาเรียกอะไรนะ air fry เอ๊ะอืม Ska grilla ให้นะ หมูปิ้ง ซื้อสำเร็จรูปมา ขี้เกียจ ย่างแล้วก็ย่างแล้วกินกับข้าวแล้วก็น้ำพริกพริกน้ำปลาเนาะเป็นจะแซ่บอืม เหนื่อยนี่ตานี่ตาจะหลับแล้วเนี่ย ตาไปหายายแล้วเนี่ย Trött, jag är jättetrött och det håller på att somna. Lite, och brun, solbränd mycket. อืมเออแดดโดนแดดจ้า เดินตากแดดเลยดำแล้วตอนนี้ดำ สวัสดีตอนเย็นนะคะทุกคน สวัสดี เดี๋ยวจะไปแล้วแหละ ทักทายตอนเย็นเฉยๆ ทักทายตอนเย็นเฉยๆนะแล้วหนูก็จะไปแล้ว ทักทายตอนเย็นนะคะ ไปแล้ว อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยใหม่เนาะ มาพูดกันใหม่เนาะเดี๋ยวหนูต้องไป ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วหนูต้องไปหาอะไรกินก่อน หิวข้าวแล้วกัน กินข้าวเที่ยงนิดเดียวเองวันเนี้ย อืม กินกับข้าวไม่หมดเลย ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย แล้วค่อยเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ